ตอนนี้สเปซใส่ โอ ที ที เอส บอยสเปซใส่ฟอเรสสเปซเรียบร้อยฟอเรสออกจากเกมไปที่ที่แปดตอนนี้เหลือแค่เจ็ดทีมแล้วพี่เขียวเห็นแล้วพี่เขียวเห็น
เขียวเห็นแล้วพี่เขียวเห็นแล้วคิวบอยชาร์จคิวบอยชาร์จ
โอที โอซีและคิวบอยชาร์จ คิวบอยเข้ามาชาร์จคิวบอยขับเลยคิวบอยขับชนจะขับรถชนคิวบอยจะเหยียบมดจะเหยียบมดโดนสเปรย์โดนสเปรย์คิวบอยไฟลุกคิวบอยกดไรเดอร์คิวบอยกดไรเดอร์
คิวบอยเข้ามาชาร์จขับรถชนเลย โอ้ย ขับรถชนโอ้
คิวบอยเอาขับรถชนได้ด้วยเอาเลยครับ
เรื่อง โอ้ โหดเหมือนกันนะครับยิงคมระดับต้นๆเลยนะในประเทศ
โอ้โหปาระเบิดดอกนี้ไประเบิดโดนตรงนี้จิมมี่ลดเลือดลดจิมมี่บอกขอถอยก่อน
สี่ต่อสองสี่ต่อสองสี่ต่อสอง
สี่ต่อสอง สองต่อสี่ไม่ถือว่าลุมครับมีตัวตัวไอ้สองมีของให้สี่ครับตอนนี้ ดี เอส ที ลิกเกอร์เหมือนจะเห็นแล้วแต่ไม่มีหมวกด้วยนะ ดี เอส ที ลิกเกอร์หัวแอฟโฟหรือว่าหัวแอฟโฟเป็นหมวกของเขาครับเออเป็นหมวกจริงๆว่ะเออไม่ใช่หมวกครับเขาไม่มีหมวกใส่ตอนนี้และจิมมี่คารูเชอร์ ดีแลน
เอาแล้วเห็นแล้วดีแลนกับ
ดีแลนจะปาระเบิดดอกนี้เคลี้ยงไปต้นไม้นี่เรียบร้อยโอ้ยยังเกือบตาย
หมอจี เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหกเจ็ดเกือบน็อกเกือบน็อกครับ
โอ้โหดีแลนเอาดิจังหวะนี้ดีแลนกับจิมมี่ดีแลนกับจิมมี่เอาไงครับ ดี เอส ที ฉีกฉีกขวาเข้ามาแล้วฉีกขวาเข้ามาเรื่อยๆแล้วเหมือนเหมือนทางฝั่งของหมอจีจะไม่เห็นแล้ววงเริ่มบีบแล้วเฟสนี้ครับโอ้โหเริ่มบีบแล้วจะบีบแล้วกำลังจะบีบในไม่ช้าอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
โอ้ยหมอจีเขาไปยิงก๊อตปลายอยู่ครับก๊อตปลายก๊อตปลายอยู่ในสโมก
โอ้โหเห็นก๊อตไป หมอจีบอกว่าแต้มก็ไม่มีสักเอ้ยขอยิงเอาแต้มก่อนเฮ้ย โอ้โหสเปรย์รัวๆเลยครับใช้มินิจะบีบจะอัปเดตแล้วด้วยและดีซับจิมมี่สเปรย์ดีแลนดีแลนหมอบได้โอ้โหเชี่ยหลบได้ เป๊ะจริงๆวงเริ่มอัปเดตเข้ามาจิมมี่ถอยล่นถอยก่อนและหมอจีกับดีแลนเอายังไงเอายังไง
เอาแล้ววงเริ่มเดือนครับ สามต่อสองสี่ต่อสองสี่ต่อสอง
เอายังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยล้มแล้วจิมมี่จะฝั่งดีแลนแล้วครับตอนนี้เหลือหมอจีคนเดียวหมอจีคนเดียวหมอจีคนเดียวหมอจีโดนลุมซ้ายขวาหน้าหลังเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยดีแลนล้มไปก่อน เรียบร้อยครับโอ้โหจบอันดับที่หกครับ
ตีรีเบิร์ทีวีออกไปอันดับที่หกนั่นเองโอกระจูบินศูนย์หนึ่งตายครับเพราะโดนแกงสเตอร์ครับขัดขากันเองนะครับจันทร์อังคารดิคคอนเน็กเอ็ก เอายังไงครับเอายังไงครับ
เอาไกลๆเอาไกลๆสามต่อสามสามต่อสาม
ยังไงดียังไงดี ยังไงดีผอบอเหมือนจะไม่เห็นว่าดิคอนเน็กนี้
วงรีบมาแล้ววงบีบเข้ามาแล้ว
เอ็กคอนเน็กอยู่และดิคอนเน็กเอ็กเห็นแล้วแล้วสเปรย์จังหวะนี้ไปสเปรย์ไปไม่โดนอุ้ยโดนครบอยู่
เอาไว้เข้าหัวนี่คอนเน็กเอ็กโอ้ยแม่นมาก
ไวเปอร์เดมอนเขาเป็นแผนครับเป็นแผนเรียบร้อยโอ้โหดิคอนเน็กเอ็กยิงแม่นจริงๆครับจังหวะนี้
มาแม่นครับ อืม
ดี เอ็ม ที ฉีกไปจังหวะนี้แล้วเหมือนจะเห็นแล้วเอา
เรียบร้อย
ดี เอ็ม ที ดี เอ็ม ที ดี
ดี เอ็ม ที ว่าไง
เอ็มที
ดี เอ็มที ว่าไงโอ
เอาแล้วแล้วมาร์คและมาร์คสแวักเก็บทางฝั่ง
้ย น้องมากันน็อกไว้ครับเหลือ ดี เอ็ม ที คนเดียว
วิปเปอร์ออนล้มลงไปแล้วเหลือ ดี เอ็ม ที คนเดียว ดี เอ็มที
ไง ดีเอ็ม
ดีเอ็มที
ดี เอ็มที
เอาแล้วครับตอนนี้ขอขอเลียโอ้โหโอ้โหดูดิคอนเอ็กบอกใจนิ่งๆแล้วครับให้โดนวงตายดูความอำมหิตนี้ดูความอำมหิตนี้ดูความอำมหิตนี้เรียบร้อ
ดี เอ็มที เอาแล้วพี่เขียว รับพี่เขียวมาเรียบร้อ
ทางฝั่งของตี้มิดด้ามออกจากเกมเป็นอันดับที่ห้าและดูทางฝั่งของเล้งเล้งเคซีสี่สิบเก้าเล้งเคซีสี่สิบเก้าเอายังไงบอกเฮ้ยเพื่อน
นี่อันนี้แอบนอกวงมาตลอดเลยนะ
ขออันดับลึกๆหน่อย แอบเอาเรียบร้อยจิมมี่เก็บก๊อตไปออกจากเกมไปเป็นตี้อันดับที่สี่
อุ้ยจิมมี่ห้าคิวไม่ธรรมดา
จิมมี่ kill ไปแล้วครับห้า kill ตอนนี้ตีทางฝั่งของแก๊งสเตอร์ฆ่าไปแล้วเก้า
สามตีครับ
เก้า kill kill รวมเก้า kill ตอนนี้ และจีซัดจะไม่เห็นเลงคุงเหมือนจะไม่เห็นเลงคุง
เล้งคุงยังไงเล้งคุง
จีซัด จีซัด
จีซัส
เลงคุง
เล้งคุง
เลงคุงเอายังไงครับ
เล้งคุงยังนอนอยู่
เลงคุงยังนิ่งยังนิ่งรอวงอัปเดตครับเลงคุงบอกไม่รีบไม่รีบแฝกไม่รีบรอมายิงทีเดียวเก็บหมดเลยทางฝั่งของดิคเน็กเอ็กครับแล้วก็มาร์คสแวักครับมาร์คสแวักต้องทำการเคลื่อนครับเคลื่อนแล้วต้องเข้ามาในวงครับตอนนี้สองตี้เข้ามาในวงกันหมดแล้วด้วย
รีบไปรีบ กูอยากหาเลย
แล้วฝั่งจีซัดโดนสเปรย์ไป
จีซัสตายแล้วอุ้ยนี่คอนเน็กเอ็กครับโอ
เอาแล้วลิกเกอร์โดน ลิก้เกอร์ยิงทางฝั่งของดิกเอ็กล้มลงไปแล้วเอาแล้วครับลำบากแล้ว
ย เอาแล้ว
ลำบากหมอมาร์กแล้วหมอมาร์กก็โดนยิงเช่นเดียวกันหมอมาร์กขอหมอบก่อนเฮ้ยไอ้จิมมี่มันบอกอย่ายิงผมพี่จิมมี่อย่ายิงผมเอาเอาแล้วดิกลิกเกอร์เก็บดิกเอ็กออกจากเกมไปเลยเอาหัวจิมมี่ดูดูความโหดของเขานี่ครับออกจากเกมได้แท้ยังซ้ำอ่ะและยิงแม้กระทั่งขามาร์กโดนอาริตาจินนี่หมอลาแมะลาแมะก็โดนมาร์กก็โดนเอาละครับใช้ชีวิตลำบากจริงๆใช้ชีวิตลำบากจริงๆเหลือแค่สามทีมเท่านั้นสามทีมเท่านั้นจังหวะนี้น้องมาร์คบอกพี่อย่ายิงน้องเลยเดี๋ยวน้องชุบให้เดี๋ยวน้องรักษาฟรีเจ็ดชั่วโคตรพี่อย่าทำน้องเลย
วงไม่เป็นใจ วงไม่เป็นใจ เออ สโมกปิดไปก่อน ดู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 จีซัสครับจีซัสพยายามอ้อมมายิงจีซัสพยายามอ้อมมายิง
อย่าทำน้องเลย อย่าทำน้องเลยและลิกเกอร์สเปรย์ไปในหมอกในควันบอกไม่เป็นไรลามะบอกไม่เป็นไรมีควันเยอะบอกพี่อย่าทำน้องเลยเดี๋ยวรักษาฟรีตลอดชีพไอ้แก๊งสเตอร์บอกไม่สนครับ
ดูคนนี้ครับดูคนนี้ ทีมสิบแปดเสียเสียเขาวิ่งเขาขยับแล้วขยับแล้ว
และลิกเกอร์ลิกเกอร์ออมแล้วลิกเกอร์จังหวะนี้รู้สึก
เกยยังไงตุยทุกคนเลยนะ
และมาร์คมาร์คมาร์คล้มหมอกครับ
พระเอกเลยนะพระเอกเลยนะ
ล้มหมอกแล้วล้มหมอกแล้วลิกเกอร์มาร์คแม็กออกจากเกมไปแล้วเหลือแค่สองทีมเท่านั้นเหลือแค่สองทีมเท่านั้นหนึ่งต่อสี่ไม่ถึงว่าลุม
เฮ้ยคนเดียวคนเดียว หนึ่งต่อสี่ไม่ถือว่าล้มเลยต่อสี่ไม่ถือว่าล้ม
หนึ่งต่อสี่ไม่ถึงว่าลุมเอาแล้วดิไอ้เล้งอาเล้งเอาสิวะเอาสิวะจิมมี่ไม่เห็นแก๊งสเตอร์ไม่เห็นและเล้งอยู่ข้างหลังแล้วโอ้โหใจเย็นมากใจต้องโอ้โหดูกำลังเข้าไปชาร์จ
แล้วโอ้ย่องใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย วิ่งหนึ่งต่อสี่
กำลังเข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จและ
ไม่รู้ด้วยครับอยู่ข้างหลัง
และเหมือนจะแก๊งสเตอร์จะไม่เห็นเลงเคซีสี่สิบเก้าเลงเคซีสี่สิบเก้าจังหวะนี้จิมมี่จิมมี่จิมมี่
แล้วเห็นแล้ว
เลงเคซีหลบหลบอยู่จิมมี่ไม่เห็นเคซีไม่เห็นจิมมี่ไม่เห็น
สี่ไม่ถือว่าล้มหนึ่งสี่ไม่ถือว่าล้ม
ไอ้จิมมี่จิมมี่ จิมมี่เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นไหมไม่เห็นจิมมี่ไม่เห็นไอ้เล็กยังอยู่เล็กยังอยู่
มันจะแข่งอยู่ในวงกันเรื่อยเนี่ย
เอาละครับจังหวะนี้
เอาแล้วต้องยิงแล้วครับจังหวะนี้
เล็กยังอยู่จะยิงไหมจะสเปซว่าโดนหมอกเชี่ยหมอกอย่างแรงหมอกแรงมากหมอกแรงมากแม่จ๋าแรงมากแม่จ๋าเอาละครับจังหวะนี้เอาจะหยิบปืนอะไรครับแน่ๆไม่รู้จะหยิบปืนอะไรมีอยู่สองปืนไม่แต่ไม่รู้จะหยิบปืนไหนยิงกันแน่โลกไปหมด
โดนบอกนะ ยังแอบอยู่
โลกไปหมดโลกไปหมดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
เกมแรกเป็นทางฝั่งของแก๊งสเตอร์เป็นแชมป์ในเกมที่หนึ่งไปโอ้โห
เจอครับ ไอ้เออ
ตบมือเลยครับตบมือเลยครับตบมือเลยครับโอ้สุดยอดจริงๆกับการเล่นของแก๊งสเตอร์ใน
ใครกี่คิวครับ
map นี้อิลเกิล
จิมมี่ห้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์สักสองนาทีได้ไหมครับ
สัมภาษณ์ว่าอะไร
ทีมนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับ
มึงถามไอ้ลี่เลย มึงไม่ต้องมาถามกูไอ้ตีไอ้สัตว์มึงถามนู่น
มึงมึงจับจับกูอยู่เหรอ
จับชู
โอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย กูวิ่งไล่รถมานานแล้วเห็นเหรอมึงเห็นเหรอ
คานเป็นงูคานเป็นงูไอ้จิมมี่รู้ไอ้ใครแม่งมาคานตรงนี้วะจิมมี่เลยสอยซะและดูทางฝั่งของหนูลี่รีเบิร์ตทีวีแล้วกำลังเหมือนจะรู้ว่าตอนนี้ตีข้างหน้ามีคนอยู่บ้านข้างหน้ามีคนอยู่หนูลี่วิ่งมาดูครับดูการเล่นครับใช้รถเป็นเกาะกำบังไม่ตัวเองโดนยิงอย่างง่ายๆแล้วมาดูทางที่ว่าว่าจูปิเตอร์กับลิกเกอร์จะรู้ไหมว่าหนูลี่ตีรีเบิร์ตทีวีกำลังจะเข้ามาแล้วก็จูบินศูนย์หนึ่งพร้อมทำการตีโอบกอดด้านขวาครับตอนนี้หนูลี่บอกเฮ้ยแจ้งเพื่อนแล้วไอเอสไอเอสมันอยู่ตรงนี้เพื่อนมาตรงนี้ก่อนด่วนเลยเพื่อนมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมันอยู่หมู่บ้านนี้ไอจิมมี่ไอจิมมี่อยู่แก๊งเตอร์อยู่ตรงนี้เอ้ยและและดูเหมือนว่าหนูลี่เห็นแล้วแล้ววิ่งอ้อมด้านขวามาจังหวะนี้แล้วโดนยิงหนูลี่โดนยิงหนูลี่เลือดเลือดนิดเดียวเลือดละยี่สิบหมอบหมอบจิมมี่จิมมี่คารูเทอร์เห็นหนูลี่คานเป็นงูแล้วเรียบร้อยหนูลี่ออกจากเกมไปครับโดยจิมมี่เก็บไปเรียบร้อยเลยอะไรครับเนี่ย
จิมมี่
หนูลี่
อย่าจับอย่าอย่าจับกูบ่อยก็พออย่าจับกูบ่อย
คน คนเห็นพี่อะหลายพันอยู่นะพี่ลี่ คนเห็นพี่อ่ะพี่ชาย
เว้ยเอาคอนเทนต์ไอ้สัสเอาคอนเทนต์ดิ
ไม่ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมใช้น้ำมันไดเกียวไอ้สัตว์
วิ่ง วิ่งไปกับรถอ่ะ
อีธานอีธาน
วิ่ง
รถเป็นอะไรอ่ะ
เออ
รถไหล
วิ่งตามรถอันนู้นแบบเป็นสเต็ปไงแบบให้รถกำบังอ่ะวิ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนะ
ตามอ่ะ
แล้วอ๋อมึงคิดว่ามันจะไปบุกเหรอไอ้สัตว์ไม่ไม่ตามรถตามรถตามรถ
ใช่ จริงๆภาคอยู่อ่ะคือแบบพี่ลี่แบบอย่างเป๊ะอ่ะวิ่งแบบมุมดีมากอ่ะเชี่ยกันแบบให้เขาไม่ยิงโอ้พี่ลี่ไม่โคตรฉลาดเลยว่ะเชี่ยคิดได้ไงวะ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่รถไหล
ชม เอ้ยน้องชมพี่อย่างนี้จริงๆเชี่ยแบบดูครับหนูลี่ฉลาดมากครับเล่นโอ้โหแบบอย่างนี้สักพัก สักพักไม่วิ่งตามรถแล้วโดนยิงเชี่ยโดนอยู่คนเดียวด้วย
อันนี้เขาขาดใครเนี่ยเขาหายไปไหนวะ